ราศีกันเดือนสิงหาคมค่ะ กันเนี่ยก็จะงานยุ่งมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ ยาวมาจนถึงสิงหาคมนี้ค่ะ กันก็จะได้เจอปัญหาที่ท้าทายความรู้ความสามารถค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึง สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ ดาวอังคารเนี่ยท่านได้โคจรเข้ากลุ่มจุดเกิดได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยกันนั้นมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยว เผชิญกับปัญหาด้วยความอดทนอดกลั้น ใช้ภาวะผู้นำจัดการแก้ไขปัญหาด้วยสติ จะทำให้กันนั้นเป็นที่ยอมรับและได้รับแรงสนับสนุนจากเจ้านายค่ะ งานยากจะทำให้กันนั้นได้พิสูจน์ตัวตน ปัญหาที่ได้จัดการแก้ไขให้ลุล่วง กันจะได้ใจนายให้เข้าใกล้ถึงเป้าหมายที่วางไว้ ความมั่นคงความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนในเรื่องของการเงินนะคะ และก็ความสำเร็จนั้นจะโคจรเข้าสู่ภพลาภะได้ตำแหน่งราชาโชคค่ะ นั่นก็แปลว่ากันนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโตค่ะ